เบงท่าลาดยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดเป็นสถานศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านเบงหมู่สองและบ้านท่าลาดหมู่สาม ตำบลศรีนรงค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ แปด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา เขตพื้นที่การบริการคือ บ้านเบงหมู่สอง และบ้านท่าลาดหมู่สาม ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน โดยมีนายสรศักดิ์บุญบำรุง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆอยู่เสมอ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ ทางโรงเรียนนั้นจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบสี่ด้านคือ หนึ่ง ด้านนโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้ ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการโครงงาน เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา การทำน้ำยาล้างจาน น้ำหมักชีวภาพ น้ำยาล้างห้องน้ำ และการถนอมอาหาร ทำให้ผู้เรียนได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี สาม ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการดำเนินงานมาพัฒนา ปรับปรุง ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง สี่ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเบงทลาดได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้งสี่ด้านคือ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สอง การบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนา และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การวัดและประเมินผลกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผล และนำผลมาพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุมสามองค์ประกอบ ดังนี้ การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการวางแผนแนะแนวเพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการวางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือโรงเรียน ได้ดำเนินการตามกรอบแนวทางเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม สอง กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนโครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนจัดทำชุมนุม เพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และสังคม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรขึ้นทุกปี โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักให้เห็นคุณค่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และความสามารถ โดยประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติภารกิจ และการดำเนินชีวิต สอง การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร มาส่งเสริมการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุงขยายผล ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ห้า ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านเบงท่าลาด ประสบผลสำเร็จในการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพแห่งความสำเร็จได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดเป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติตนได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตน รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ให้กับตนเอง และสถานศึกษาตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต สาม ด้านบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับความหมายที่ถูกต้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี สี่ ด้านผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดเป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านเบงท่าลาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้ โรงเรียนของเราพร้อมแล้ว ในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้ สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป โรงเรียนบ้านเบงท่าลาด ขอขอบพระคุณ ท่านประธานกรรมการ และคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษาพอเพียงทุกๆท่าน เป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ